ท่านก็อยู่ในบูธ นะครับอยู่ในบูธนะครับ สินค้าทั้งหลายภายในร้านค้า นะครับไม่ว่าจะเป็นขณะนี้ก็ คิดว่าสวดมนต์ตามครบ ทุก บูธทุกร้านแล้ว ในขณะนี้เรียกว่าความบันเทิง นะ ท่านทั้งหลายก็จะได้อิ่ม ครบ นะทั้งสามประการคือหนึ่ง อิ่มบุญได้อธิษฐานกล่าวขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร อิ่มที่สอง คืออิ่มท้อง นะครับก็ยังมีร้านค้าหลายหลายร้านค้าด้วย นะครับไม่เป็นไส้อั่วหรือว่าเป็นข้าว นะ จากฝั่งของท่านอบตชาตินะครับของฝั่งของท่านต้องขอขอบพระคุณ หรือว่าจะเป็นน้ำลำไยสด นะครับน้ำลำไยแท้ 100% หรือว่าจะเป็น โกย ชาไทย แท้ 100% หวานน้อยหวานมาก ไม่หวานบอกได้ หรือว่าจะเป็นเรียว กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ หรือว่าจะเป็น เกี๊ยวต้ม หรือว่าจะย่องไปดูหรือว่าจะเป็นปอไทยเจริญ เนาะ เห็นแล้วนะครับ ก็รู้จักมากขึ้นหลายๆร้านแล้วก็อีกหลายๆร้าน นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอความไว้วางใจขอให้ทำให้รถกัน นะครับแล้วก็คืนนี้มีคอนเสิร์ต ยูกิไหทองคำ นะครับค่ำคืนนี้มีคอนเสิร์ตยูกิ ไห ทองคำนะครับ ขณะนี้นะครับ คณะบุคลากรครูทั้งสองคณะ เรียกว่าได้จบทำการแสดงแล้วนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวก็จะเป็นทีมงานของมังกรทอง โชว์คุณเจ้าพ่อหลักเมือง ก็จะได้แสดงนะครับแสดง วงเดิมที่ นะครับบนสนามริมเขื่อน นะครับสนามริมเขื่อน ด้านข้างพระรามโรที่ นะครับ ขณะนี้เรียกว่าความบันเทิงก็ได้เริ่มเกิดขึ้นแล้วนะครับมหรสพ สมโภชองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร นะครับที่ท่านทั้งหลายนั้นได้ ตั้งอกตั้ง ใจ ประตู กองบุญกองกุศลนั้นก็ยังเปิดโอกาสเปิดประตูให้ท่านได้ทำบุญ ขอขอบพระคุณนะครับเรารัก อะไรนะ ขอขอบพระคุณเรารักเดียวนะครับนี่กับร้านชาไทยโอเด ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ชื่นใจ ขอขอบพระคุณนะครับร้านเกาลัด นะครับเดียว ครับเดียวนะครับก็ขอบคุณนะครับเกาลัดทำให้ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับร้อน ร้อนหมดเลย นะครับ กรอบนอกนุ่มใน เกาลัดแท้ นะครับจากเยาวราชนะครับจากวัดเจดีย์ ครับเจดีย์ก็ขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ นะครับก็ขอให้ขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นร้าน เป็น วานธรรมชาตินะครับ ร้าน น้ำลำไยร้านชาโกลีร้านก๋วยเตี๋ยว ลุงก็หรือว่า ชาโกลีตอนนี้นำมาบริจาคมาให้กับคณะกรรมการทุกวัน นะครับชาวรักเดียวก็ขอให้ขายดิบขายดีขอให้ขายหมด เหลือแต่รถ กับสตางค์กลับบ้าน ทุกวัน ทุกสถานที่นะครับขอให้ขายดิบขายดี นะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงด้วยนะครับ ท่านที่เดินทางมาถึงแล้วยังสถานทำบุญการกุศลสถานที่เป็นมงคลแห่งนี้ นะครับมาม้าตามมาพ่อมหาเศรษฐีมาม้าตามมา แม่มหาเศรษฐีนี มาม้าตามมามากราบขอพรองค์ เจ้าพ่อหลักเมืองในวันนี้ท่านจะได้เป็นเศรษฐีกันทุกๆคน นะครับท่านจะได้เป็นเศรษฐี กันทุกๆคน จากองค์เจ้าพ่อหลักเมือง นะครับจะเหมือนดั่งใจ รวมกำไรให้เจริญรุ่งเรือง ขอพรพ่อหลักเมืององค์ศักดิ์สิทธิ์ เทพทรงฤทธิ์โปรดบันดาลบันดาลให้ จงร่ำรวยรุ่งเรืองสมดั่งใจ คิดสิ่งใดจงสมหวังดั่งปรารถนาเถิด เจ้าพ่อหลักเมืองอำนวยอวยชัยให้เกิดโชค พระทุกโศกโรคร้ายทลายสิ้น เจริญลาภผลคู รั่งจะทวี ในทางที่ประกอบการรักการเงิน เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครคุ้มครองท่านได้ เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครช่วยท่านได้ นะครับขณะนี้มหรสพ นะครับ โดยเฉพาะบุคลากรดีทั้งสองคณะ ในช่วงนี้ก็กำลังพ่นเทียนอยู่นะครับพ่นเทียนอยู่ นะครับ ท่านใดจะถวายพ่นเทียน แด่องค์เจ้าพ่อหลักเมือง ลองเข้ามาแจ้งความประสงค์ได้ที่กองอำนวยการที่ เจ้าหน้าที่ด้านในหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพงิ้ว ถวายงิ้วแด่องค์เจ้าพ่อ ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงานนมัสการปิดทองกราบขอพรองค์เจ้าพ่อร่วมเป็นเจ้าภาพจัดงาน ประเพณีแด่เจ้าพ่อหลักเมือง ก็แจ้งความประสงค์แจ้งความจำนงได้นะครับ ที่เจ้าหน้าที่ด้านใน หรือว่าจะทำบุญถวายแด่องค์เจ้าพ่อ ก็แจ้งความประสงค์ได้เช่นเดียวกัน ร่วมทำบุญถวายแด่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองแล้วท่านก็จะได้ เฮงเฮงรวยรวย ทุกท่านจะได้ถูกหวยรางวัลใหญ่ ท่านนั้นจะได้เดินทางปลอดภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดพึงสำเร็จพึงสำเร็จพึงสำเร็จ ด้วยบารมีความศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร นะครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ในบุญญาฤทธิ์ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ชื่นใจนะครับในขณะนี้สายทานศรัทธาของท่านทั้งหลายหลั่งไหลกันมามาก นะครับจากสถานที่ที่ว่ากว้างขวาง ก็เริ่มที่จะคับแคบ ไปโดยถนัดตา ด้วยสายทานศรัทธาของคริสต์มหาชน ทั้งจตุรทิศ จะเรียกง่ายๆว่ามากันทั่วประเทศก็ว่าได้ทั้ง 67 จังหวัด มากันทั่วประเทศโดยเฉพาะ จังหวัดสมุทรสาครนี้ ได้ชื่อว่าเป็นโด่งโรงทาน ก็จะมีพี่น้อง ผู้ใช้แรงงาน ก็คือพี่น้อง สังขนา เราก็คือพี่น้องนะครับ ได้มาประกอบสัมมาอาชีพ นะครับภายในจังหวัดสมุทรสาคร พอถึงช่วงเลิกงาน นะครับ ก็ตั้งอกตั้งใจ นะครับจูงมือเพื่อนจูงมือแฟน เกี่ยวแขนคนรัก มาทำบุญร่วมกัน มากันเป็นคู่บ้าง มากันเป็นครอบครัวบ้าง มากันเป็นหมู่คณะบ้าง นะครับเมื่อมาแล้วทุกท่านต้องมารายงานตัวครับเบื้องหน้าพระพักตร์องค์เจ้าพ่อ หลักเมือง ครับเครื่องบูชาสักการะอันได้ชื่อว่าเป็นประถมบทนั้น ทางคณะกรรมการได้จัดไว้ครบหมดแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นคณะครูอาจารย์ จากโรงเรียนสมฤดี โดยการนำของท่านผู้อำนวยการรัชนีสิริชัยเอกวัฒน์ นะครับ ท่านไม่ต้องสงสัย ว่าทำไมมี คณะครูอาจารย์จากโรงเรียนสมฤดีนั้น ด้านหนึ่งยืน ด้านหนึ่งนั่ง ท่านไม่ต้องสงสัยก็ด้วยอายุ นะครับด้วยอายุ ด้านที่ยืนนั้น นะครับถือว่า ยังโอ้ย นะครับเล่นด้านหนึ่งยืนด้านหนึ่งนั่ง นะครับนี่ชื่นใจ ชื่นใจนะครับ ไม่อาจจะยืนนานแล้วเมื่อยมานั่งพักก็ได้ เนาะ ถ้าผมไม่พูดอย่างนี้ก็แปลว่าอาจารย์ไม่ได้ฟังผม ใช่ไหมแปลว่าคณะครูอาจารย์ฟังผมประชาสัมพันธ์อยู่ นะครับด้านหนึ่งยืนด้านหนึ่งนั่งคนข้างล่าง ก็คิดว่าคงจะเริ่มต้นจากน้ำตา บริการอยู่ด้านล่าง นะครับตอนนี้ก็บริการในส่วนของพวงมาลัยเนาะ ขอขอบคุณนะครับคณะครูอาจารย์จาก โรงเรียนสมฤดีก็ขอให้สวยวันสวยคืนหลับก็ขอให้สวย ตกใจตื่นสวยกว่าเก่าสาวกว่าเดิมจนคนข้างๆจำไม่ได้ว่าใครเนี่ย พรุ่งนี้ไปสอนนักเรียนนักเรียนจำไม่ได้ว่าเอ๊ะทำไมครูของเรา อาจารย์ของเราสวยกว่าเก่าสาวกว่าเดิม ด้วยบารมีองค์เจ้าพ่อหลักเมืองประทานพร นะครับ ขออนุโมทนาขอขอบพระคุ นะครับขออนุโมทนาขอขอบพระคุณทางคณะครูโรงเรียน สมฤดี นะครับวันนี้ก็มาถวายแรงกายแรงใจ เป็นพุทธบูชาแด่องค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร
แถวเป็นแถว
นะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็แต่ละท่าน
เรื่องใหม่ เออครับ
ก็เชิญนะครับและสำหรับท่านที่นำรถยนต์เข้ามานะครับท่านที่นำรถยนต์เข้ามานะครับก็เชิญจอดได้ในภายในสนามลานจอดรถ
ไม่ใช่ ผมว่ามอไซค์ไปจอด รถไฟ
ในบางจุด
เออ ไม่ สถานีรถไฟเขาเปิดทั้งคืน อ้าวอ้าวกลับพร้อมกับผมทุกคืนอ่ะ เออกลับพร้อม
ก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถเบนซ์นะครับสีขาว ทะเบียน6กไก่งงู 3898
มารถไฟ
กรุงเทพมหานค
แล้วก็เดินออก
ร เจ้าของรถเบนซ์นะครับสีขาว6กไก่งงู
ปีแล้วก็เคยมาไง
3898 กรุงเทพมหานคร
เออก็มาแล้ว
ขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วยนะครับ
เนี่ยก็เพิ่มอีก3 วันเหมือนกัน
ขอความกรุณาขยับรถของท่านด้วย
เพิ่มอีก3 วัน
นะครับรถท่านใด
ไม่
จะออกนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่จอดรถซ้อนคัน
อย่างนี้เขาไม่ค่อยบอกนะมารู้กันเอง
ท่านที่จอดรถซ้อนคัน
เออใช่
ขอความกรุณานะครับถ้าท่านไม่ปลดเกียร์ว่าง
เขา กำลังซาวเสียงอยู่ ถ้าเลย
ขอความกรุณา
10 คนก็
เขียนเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ที่หน้ารถด้วย
มีคนที่
นะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
จากกรุงเทพเยอะเลย10 คนก็
เพราะว่าค่ำคืนนี้ สายตาศรัทธาของท่านนั้นมามาก
จะเรียก ถ้าเกิดไม่ถึง10 คนไม่เอา
ประสานการจอดรถก็อาจจะเต็ม
ก็พวก
นะครับท่านจอดรถซ้อนคันได้เราไม่ว่า
ที่คอรถแรง มัน
นะถ้าท่านไม่ปลดเกียร์ว่าง
ถ้าเกิดเกิน 10 คนเนี่ยเขาเรียก
ก็ต้อง เขียนเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ที่หน้ารถ
ตอนนี้กำลังซาวเสียงอยู่
นะครับเพื่อความสะดวกในการติดต่อของเจ้าของรถที่จะได้
แต่ ก็มาเกิน10 แล้วตอนนี้
อยู่ด้านในนะครับอย่างไรขอความกรุณาด้วย
นานเลย
นะครับ ขอความกรุณาด้วย นะครับเขียนเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ที่หน้ารถ
ไม่ 9
แนบไว้กับนะครับใต้บัตรรถยนต์ก็ได้หรือว่าจะมุมไหนมุมใดก็ได้ ที่ สามารถ
ครั้งที่สองเลย 269
จะมองเห็นได้ นะครับที่สามารถจะมองเห็นได้นะครับก็
ไงเขาประกาศไปแล้ว
เราบางที
เออ มันตรงรั้ว
ก็จำเป็นจะต้อง
เข้ามา
จอดซ้อนคัน
มา
นะครับจำเป็นที่จะต้องจอดซ้อนคันแต่ท่านก็
เล่นคอนเสิร์ต ไม่ใช่ใช่
กด โดยโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาด้วยจะขอขอบพระคุณนะครับ
เลยสยามเนี่ยนะ คนที่เอามาเป็น
ที่โอกาสกดเกียร์ว่างจะรถติดใจ
ที่เอามา
เพราะว่าสถานที่การจอดรถบางจุดไม่เสมอ
เขาบอกว่าสถานที่ต้องหรูหน่อย เลยเอา
เราก็เข้าใจ
8 วัน
นะครับ ก็เข้าใจอยู่แต่
บางที งานนี้
นะครับก็
ชนช้างกับ
ส่งเบอร์โทรไว้
วัดนางสาววันเดียวกันเลย
ที่หน้ารถ ก็คิดว่าจะสะดวกที่สุด
เอาก็ต้องเลือก
นะครับ ในช่วงนี้เวลา
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะดูวัน
9:15 นาทีโดยประมาณเรียกว่า
ตรงกับวันไหว้อะวันไหว้อะไรของเขาอ่ะ
ทุ่มกว่า
ฟรีครับ
ๆณ ขณะนี้อีกสักครู่หนึ่ง
เล่นกลางคืนฟรี
คณะ นะครับตอนนี้ขณะนี้ทางคณะบุคลากรทีมก็ทั้งสองคณะก็กำลังป้วนเปียน
ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ ที่ต้องไปหาบัตร
มาถวายองค์เจ้าพ่อ หลักเมืองอยู่
ต้องไปหาคนที่รับบัตรมา
นะครับท่านทั้งหลายก็เดินทางมาถึงแล้วมากมาย
ไปสมมติว่า
นะครับสถานที่นี้ก็สร้างสรรค์ก็เริ่มที่จะคับแคบแล้ว
ไอ้ช้าง เลือกที่อะไรมีคน ไปไป
นะครับมามะมามาก็มหาเศรษฐีมามะมามาแม่มหาเศรษฐี
โอ้เลย ไม่ติดทั้งหมดกดอย่างเดียว นอกจากคุยกับคน
ท่านมากราบขอพร องค์เจ้าพ่อหลักเมืองในวันนี้
คุยกับคนเอามาแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเจอหน้างานได้ไหมได้
ทุกท่านจะได้เป็นเศรษฐีกันทุกคน นะครับทุกท่านจะได้เป็นเศรษฐีกันทุกคน
เล่นเวลาเดิม ราวๆ 1 ทุ่ม
แล้วก็โดยเฉพาะในวัน
เลิก 4 ทุ่ม
ศุกร์
ไอคอนสยามเลย
ที่ 6 มิถุนายน
หรูเลยไอ
โดยเฉพาะวันศุกร์ที่
VIP
6 มิถุนายนนั้นเป็นวันเกิด
นะ
องค์เจ้าพ่อหลักเมือง
วงการไม่รู้ ผม
นะครับ
อยู่วงการ
ถ้าท่านทำหน้าที่สิ่งใดแล้ว
ยังไม่รู้ว่า
ก็ขอเชิญนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า
เป็น เขาเรียกว่าเป็นห้องอะไรห้องการแสดงของเขาอ่ะ
ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ท้วมเลย
มา
ติดท้วมเลยพี่
รับสิริมงคลขององค์เจ้าพ่อ
ที่แล้วมาจากแต้จิ๋วอ่ะ ลงนั้นเลยอ่ะลงนั้นเลย
มารับสิริมงคลขององค์เจ้าพ่อหลักเมือง
โอ้ย นั่นเล็กนั่นเล็กเล็ก
ที่ได้ชื่อว่าเป็นยาขององค์เจ้าพ่อหลักเมือง
ว่าดับเป็น ระดับเป็น พวก อากุ้ย
เป็นสถานทิพย์
เล็กพวงตรงนี้ นี่แหละ โคตรหล่อเลย
ขององค์เจ้าพ่อ หลักเมือง สะอาดสุขอนามัย จะเป็นยา อายุวัฒนะ ทานแล้วอายุยืน ทานแล้วรวย โรคภัยไม่มี เป็นเศรษฐีเร็วพลัน นะครับ สี่มงค นต์องค์เจ้าพ่อหลักเมืองนะครับ ในวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนตั้งแต่ช่วงเช้าเป็นต้นไป รายได้ทุกบาททุกสตางค์ ถวายแด่องค์เจ้าพ่อ หลักเมืองทั้งหมด ไม่หัก ค่าใช้จ่ายนะครับ ไม่หัก ค่าใช้จ่าย ท่านได้บุญสองต่อ บุญแรกได้ทำบุญถวายแด่องค์เจ้าพ่อ บุญที่สองคือบุญแห่งความสำเร็จบุญแห่ง อายุยืน บุญแห่งความร่ำรวย นะครับ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองก็จะได้ประทานพร เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครเสมอดังไทย รวมนำไทยให้เจริญรุ่งเรือง ขอพรพ่อหลักเมืององค์ศักดิ์สิทธิ์ เทพทรงฤทธิ์โปรดประทานบันดาลให้ จงร่ำรวยรุ่งเรืองสมดังใจ คิดสิ่งใดจงสมหวังดังปรารถนาเถิด องค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครคุ้มครองท่านได้ เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ช่วยท่านได้ นะครับในความศักดิ์สิทธิ์ ในบุญญาฤทธิ์ ขององค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร คืนนี้เป็นคืนที่3แล้วนะครับ คืนนี้เป็นคืนที่3แล้วยังเหลืออีก2วัน 2 คืนด้วยกัน คือคืนวันที่5และวันที่6มิถุนายน ท่านทั้งหลายช่วยกันกระจายบุญ ช่วยกันกระจายข่าว งานประเพณีแห่เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร หรือว่างานนมัสการปิดทอง กราบขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร ถ่ายรูป กดไลค์ กดแชร์1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญ นะครับ1ไลค์1แชร์ เท่ากับ1บุญ นะครับก็ขออนุโมทนา ท ที่ได้แลกเปลี่ยนเครื่องบูชาสักการะแล้ว นะครับท่านเดินตรงเข้าไปนะครับไปกราบขอพรไปไหว้พระกันซะก่อน ไปไหว้พระเสร็จแล้วก็ขอเชิญไปกราบขอพรชีกง ที่อยู่ด้านใน ทางด้านขวามือเวลาท่านเดินเข้าไป นะครับแล้วจึงได้กราบขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมือง และท่านจะเพิ่มเติมถวายธูปหอมเทียนมงคล นะครับถวายแม่เทียนถวายประทัด หรือว่าจะเพิ่มเติมในส่วนของบ้วนเทียนถวายบ้วนเทียนแด่องค์เจ้าพ่อ นะครับถวายน้ำมันเมืองตะเกียงแด่องค์เจ้าพ่อ ร่วมทำบุญถวายแด่องค์เจ้าพ่อ ก็สามารถจะติดต่อสอบถามได้ทางนะครับกับคณะกรรมการด้านใน นะครับก็จะมีคณะกรรมการหลายๆท่านคอยอำนวยความสะดวก นะครับให้กับทุกท่านอยู่ด้านในนะครับหรือว่า จะแลกแบงค์ใหญ่ให้เป็นแบงค์ย่อยแลกแบงค์ร้อยให้เป็นแบงค์20ท่านก็ติดต่อขอแลกได้ด้านในเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้อุปรากรคุณด้านล่างก็บ้วนเทียนนะครับบ้วนเทียนถวายแด่องค์ เจ้าพ่อหลักเมืองแล้ว ก็สาธุสาธุ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองประทานพร ให้ท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองใหญ่โต นะครับขอพรองค์เจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครประทานพรดีที่หลากหลาย สุขสดชื่นสมหวังทั้งใจกาย สิ่งมุ่งหมายรูนพระ ดังต้องการ เจริญลาภเจริญผลมงคลพิพัฒน์ ธุรกิจเกิดจำรัส แผ่ไพศาล ความเจริญรุ่งเรือง ใหญ่โต เพิ่มโอฬาร ทุกวันวาน มีแต่สุข พ้นทุกข์เถิด องค์เจ้าพ่อหลักเมืองอำนวยอวยชัยให้เกิดโชค ทั้งทุกโศกโรคร้ายมักลายสิ้น เกิดลาภผลพูนพระดังทวี เป็นนาจริงตลอดกาล และนานเทอญ องค์เจ้าพ่อหลักเมืองประทานพร ให้ กับทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ทุกๆ ครอบครัว ได้จงเจริญโชค เจริญชัย เจริญมั่ง เจริญมี เจริญศรี เจริญทรัพย์ เจริญสุข ขณะนี้ทางด้านบุคลากรครูหรือว่าคิ้วนะครับ ก็บ้วนเทียนนะครับ เวลานี้จะบ้วนเทียนถวายองค์เจ้าพ่ออยู่ด้านหน้านะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นมีความสำเร็จ มีความเจริญรุ่งเรือง ทุกๆ ท่านนะครับ ในหน้าที่การงาน ขอให้ท่านนั้นร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับ ในส่วนของเครื่องบูชาสักการะนั้นก็ตามแต่อัธยาศัยนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ท่านก็สามารถจะเลือกเป็นแลกเปลี่ยนได้ ร่วมทำบุญได้นะครับ ตามแต่กำลังศรัทธา
จีจุงเปิงปาง ไซ้ย่งฮงเกียรติทวงปวง หลักกกฮงเสี่ยงอี ปีไก่เราคือสร้างไทยสือเอีย เก่งจกทีกอง เสี่ยงวังกองปอหอเปาอิว หะเจงเพ่งอังสิ่งที่เกียงคัง เสียตุยจอตุยยงหัวตัวผู้กุย ชัยงวงกวางจิงบวงสื่อกิกเสียง เสอีเฮงลงชุกยิบเพ่งอังเซ็งลี่ตัวทาง ให้หลีตุยอีก เสียวังกงปอ ปอปอเกาเซงฮวกชัยเสียงเต็งเฮง จงปีจิไทยจือเอีย